สวัสดีครับเพื่อนๆนักแสวงหาความจริงทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับสำคัญเกี่ยวกับการทำบุญที่หลายคนอาจมองข้ามไป คุณภาพของการให้สำคัญกว่าปริมาณจริงหรือไปหาคำตอบจากเวลามสูตรฉบับเข้าใจง่ายกันครับ ครั้งหนึ่ง อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้เป็นมหาเศรษฐีใจบุญ ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงทักทายและถามไถ่ว่า ที่บ้านยังคงมีการให้ทานแบ่งปันอยู่หรือไม่ ท่านเศรษฐีตอบว่ายังทำอยู่ แต่ก็อดถ่อมตัวไม่ได้ว่า ทานที่ให้ไปก็เป็นเพียงของธรรมดาธรรมดา เป็นข้าวปลายหักกับน้ำผักดองเท่านั้นพระเจ้าข้า คำตอบนี้เป็นจุดเริ่มต้นทำให้พระพุทธเจ้าทรงไขความลับสำคัญเกี่ยวกับคุณภาพของการให้ที่มีผลต่อชีวิตเรามากกว่าที่เราคิด พระพุทธเจ้าทรงอธิบายว่าไม่ว่าของที่ให้จะเป็นของธรรมดาหรือของเลิศหรู สิ่งที่สำคัญกว่าคือทัศนคติและวิธีการให้ ให้แบบไม่ใส่ใจ ถ้าเราให้ทานแบบไม่เคารพ ไม่ให้เกียรติผู้รับ หรือดูแคลนของที่ให้ ไม่นอบน้อม ทำแบบเสียไม่ได้ หรือไม่มีใจอยากจะให้จริงๆ ไม่ได้ให้ด้วยมือตนเอง ใช้คนอื่นให้แทน โดยตัวเองไม่ได้ใส่ใจ ให้เหมือนทิ้งขว้าง ทำแบบขอไปที ไม่ได้เห็นคุณค่าของการให้ ไม่เชื่อในผล ไม่เชื่อว่าการให้จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ คือไม่เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรม ผลลัพธ์ก็คือ แม้ในอนาคต หรือแม้แต่ในปัจจุบัน เราจะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆ อาหารดีๆ เสื้อผ้าดีๆ ของใช้ดีๆ หรือความสุขทางประสาทสัมผัสต่างๆ แต่ใจของเราจะไม่น้อมไปที่จะเสพสุข หรือใช้ของดีเหล่านั้นอย่างเต็มที่ อาจจะรู้สึกไม่คู่ควร ไม่กล้าใช้ หรือไม่มีความสุขกับมันจริงๆ แม้แต่คนรอบข้าง คือลูกหลานบริวาร ก็อาจจะไม่เชื่อฟัง ไม่ใส่ใจเรา นั่นเป็นเพราะผลของใจที่เราทำไว้ตอนให้นั่นเอง สมดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในเวลามสูตรว่า บุคคลเมื่อให้ทาน ไม่ว่าจะปราณีตหรือเศร้าหมองก็ตาม หากให้โดยไม่เคารพ ไม่นอบน้อม ให้เหมือนจะทิ้ง หรือให้โดยไม่เห็นผลที่จะพึงมี เมื่อทานนั้นบังเกิดผลในตระกูลใดๆ จิตของเขาในตระกูลนั้นก็ไม่น้อมไปเพื่อบริโภคสิ่งอันประณีต ทั้งอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ หรือกามคุณอย่างดี แม้บริวารชน เช่น บุตร ภรรยา ทาส คนใช้ หรือกรรมกร ก็ไม่ตั้งใจฟัง ไม่เงี่ยโสตสดับ หรือตั้งใจใฝ่รู้ ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใด เพราะผลแห่งกรรมที่ตนทำไว้โดยไม่เคารพนั่นเอง ให้ด้วยใจเคารพ แต่ถ้าเราให้ทานด้วยความเคารพ ให้เกียรติผู้รับ เห็นคุณค่าของทาน ความนอบน้อม ให้ด้วยใจจริง มีความอ่อนน้อม ให้ด้วยมือตนเอง แสดงถึงความใส่ใจ ให้ด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่ทำแบบทิ้งๆขว้างๆ เชื่อมั่นในผลดี เชื่อว่าการทำความดีย่อมนำมาซึ่งสิ่งที่ดีงาม ผลลัพธ์ก็คือ เมื่อผลของการให้นั้นส่งผล ใจของเราจะน้อมไปที่จะเสพสุขกับสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต กล้าใช้ของดีๆ มีความสุขกับอาหารดีๆ เครื่องนุ่งห่มดีๆ ได้อย่างเต็มที่ คนรอบข้างก็จะเชื่อฟัง ให้ความเคารพ นี่คือผลจากใจที่เปี่ยมด้วยคุณภาพ ขณะที่ให้นั่นเอง สมดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในทางตรงกันข้ามว่า บุคคลเมื่อให้ทาน ไม่ว่าจะปราณีตหรือเศร้าหมองก็ตาม หากให้ด้วยความเคารพ ทำความนอบน้อม ให้ด้วยมือตนเอง ไม่ให้เหมือนจะทิ้ง และเป็นผู้เห็นผลที่พึงจะมี เมื่อทานนั้นบังเกิดผลในตระกูลใดๆ จิตของเขาในตระกูลนั้น ย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคสิ่งอันปราณีต ทั้งอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ และกามคุณอย่างดี แม้บริวารชน เช่น บุตร ภรรยา ทาส คนใช้ หรือกรรมกร ก็ย่อมตั้งใจฟัง เงี่ยโสตสดับ และตั้งใจใฝ่รู้ ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใด เพราะผลแห่งกรรมที่ตนทำไว้โดยเคารพนั่นเอง เพื่อเน้นย้ำประเด็นนี้ พระพุทธเจ้าทรงเล่าถึงอดีตชาติของพระองค์เอง เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพราหมณ์ชื่อว่า เวลามะ ซึ่งได้ทำมหาทานที่ยิ่งใหญ่ ชนิดที่หาใครเทียบได้ยาก คือให้ถาดทองคำใส่เงินถึง 84,000 ถาด ให้ถาดเงินใส่ทองคำ 84,000 ถาด ถาดสำริดใส่เงิน 84,000 ถาด ช้างประดับทอง 84,000 เชือก รถม้าประดับทอง 84,000 คัน แม่โคนมชั้นดี 84,000 ตัว หญิงสาวงาม 84,000 คน ให้เตียงนอนอย่างดี 84,000 หลัง ให้ผ้าเนื้อดีชนิดต่างๆ 84,000 พับ ให้อาหารเครื่องดื่มมากมาย ประดุจแม่น้ำ เรียกได้ว่าเป็นการให้ที่มโหฬารอย่างแท้จริง แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้ทานนั้นจะให้ยิ่งใหญ่เพียงใด แต่ในครั้งนั้นไม่มีผู้รับทานท่านใดที่เป็นผู้มีคุณธรรมสูงส่ง คือพระอริยบุคคลที่จะสามารถทำให้ทานนั้นบริสุทธิ์และเกิดผลบุญสูงสุดได้เลย จากนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นถึงลำดับขั้นของการทำบุญที่ให้ผลแตกต่างกันอย่างน่าทึ่ง โดยเน้นไปที่คุณภาพของผู้รับ และคุณภาพของการปฏิบัติภายในของผู้ให้เอง กล่าวคือ 1. เลี้ยงดูผู้มีสัมมาทิฏฐิ คือคนดีมีความเห็นถูกต้อง หรือพระโสดาบันหนึ่งคน มีผลบุญมากกว่ามหาทานของเวลามะพราหมณ์ทั้งหมดรวมกัน 2. เลี้ยงดูพระสกทาคามี คือผู้ใกล้บรรลุธรรมชั้นสองหนึ่งคน มีผลบุญมากกว่าเลี้ยงดูพระโสดาบัน100 คน 3. เลี้ยงดูพระอนาคามี คือผู้ใกล้บรรลุธรรมชั้นสามหนึ่งคน มีผลบุญมากกว่า เลี้ยงดูพระสกทาคามี100 คน 4. เลี้ยงดูพระอรหันต์คือผู้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดหนึ่งคน มีผลบุญมากกว่า เลี้ยงดูพระอนาคามี100 คน 5. เลี้ยงดูพระปัจเจกพุทธเจ้า คือผู้ตรัสรู้ได้เอง แต่ไม่สอนผู้อื่นหนึ่งองค์ มีผลบุญมากกว่า เลี้ยงดูพระอรหันต์100 องค์ 6. ถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์ มีผลบุญมากกว่า เลี้ยงดูพระปัจเจกพุทธเจ้า100 องค์ 7. ถวายทานแด่หมู่สงฆ์โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน มีผลบุญมากกว่า ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว 8. สร้างวิหารคือวัดเสนาสนะถวายสงฆ์จากทุกสารทิศ มีผลบุญมากกว่า ถวายทานแด่หมู่สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน 9. มีใจเลื่อมใสถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง มีผลบุญมากกว่าสร้างวิหารทานถวายสงฆ์ 10. มีใจเลื่อมใสสมาทานศีลห้าคือเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม โกหก ดื่มสุรา มีผลบุญมากกว่าการถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง 11. เจริญเมตตาจิต คือแผ่ความปรารถนาดี แม้เพียงชั่วสูดดมของหอม คือชั่วขณะสั้นๆ มีผลบุญมากกว่าการรักษาศีล 12. ที่สุดแห่งบุญ เจริญอนิจจสัญญา คือระลึกถึงความไม่เที่ยง แม้เพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียว มีผลบุญมากกว่าทุกสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมด ตั้งแต่มหาทานของเวลามะ จวบถึงการเจริญเมตตาจิต สรุปก็คือการให้ทานหรือการทำความดีเป็นสิ่งประเสริฐ แต่เวลามาสูตรชี้ให้เห็นว่าคุณภาพของการให้คือเจตนา ความเคารพ และคุณภาพของผู้รับมีผลอย่างยิ่งต่ออานิสงส์ที่จะได้รับ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ให้ผลบุญสูงส่งยิ่งกว่าการให้ทานภายนอก คือการพัฒนาคุณธรรมภายในตนเอง ตั้งแต่การมีที่พึ่งทางใจที่ถูกต้อง คือพระรัตนตรัย การควบคุมกายวาจาด้วยศีลห้า การฝึกฝนจิตใจให้เปี่ยมด้วยเมตตา และที่สำคัญที่สุด คือการเจริญปัญญา เห็นความจริงของชีวิต คือความไม่เที่ยง แม้เพียงชั่วขณะสั้นๆ ก็มีอานิสงส์เหนือกว่าบุญจากการให้วัตถุภายนอกอย่างมหาศาล นี่คือการลงทุนทางจิตวิญญาณที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด และนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้อย่างยั่งยืน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และจุดประกายให้เพื่อนๆ ได้หันมาใส่ใจคุณภาพของการให้ และที่สำคัญที่สุดการพัฒนาจิตใจของเราเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ ที่จะช่วยยกระดับชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีก และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ